ครับกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาผมปริญญา วงษ์เชิดขวัญสมาชิกวุฒิสภา ขอขอบคุณท่านที่ให้ ญัตตินี้ได้เข้ามาสู่วุฒิสภาก่อนที่จะมี การปิดสมัยประชุมจนถึงกระทั่งจะต้องเปิดสมัยประชุมอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าปัญหานี้เองก็ถ้าไม่ได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงทีนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นในสถานศึกษาผิดกฎหมายโดยเฉพาะ ชาวชาวต่างประเทศหรือคนต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยมีการดำเนินการนะครับจาก ข่าวข้อมูลทั่วไปอย่างมากมายนะครับที่เราจะเห็นนะครับว่าปัญหาปัจจุบันเอง ชาวต่างด้าวเองโดยเฉพาะแรงงานข้ามชาตินะครับในกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านมีการเปิดสถานศึกษากัน ในหลากหลายจุดอ้างสิทธิมนุษยชนนะครับโดยส่วนหนึ่งครับเราเห็นด้วยครับในการเด็กและเยาวชนทุกคนครับควรมีการการศึกษาที่ดีจะเป็นชนชาติไหนก็ตามครับแต่การการศึกษานั้นก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของแต่ละประเทศนั้นๆเช่นเดียวกันเมื่อคุณเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วคุณก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายของไทยแต่วันนี้ครับท่านประธานผมจะมาเล่าให้ท่านประธานฟังครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะครับ แรงงานต่างด้าวบางกลุ่มบางประเภทนะครับมีการก่อสร้างตั้งกลุ่มแก๊งอิทธิพลนะครับอย่างเช่นเมื่อวานล่าสุดนะครับในของจังหวัดสมุทรสาครเองนะครับเจ้าที่ตำรวจนะครับ กองบัญชาการตำรวจภูธร เมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับนำกำลังนะครับเข้าจับกลุ่มบุคคลนะครับในสถานที่พักของชาวแรงงานต่างด้าวนะครับพบระเบิดเก้าลูกนะครับแล้วก็มีอาวุธปืนไทยประดิษฐ์นะครับแล้วมีอาวุธ อีกมากมายนะครับส่วนประเด็นนี้ครับถ้าเกิดว่าท่านเคยได้รับฟังที่ผมเคยบอกนะครับว่าวันหนึ่งผมจะสืบค้นให้ได้นะครับว่า มีระเบิดมีอาวุธสงครามอยู่เป็นจำนวนมากจริงครับเพราะว่าปัญหาเนี่ยครับคือมันคือปัญหาทั้งเรื่องภัยความมั่นคงต่างๆภายในประเทศของเรานะครับทำไมผมเอามาผูกโยงกับทางด้านการศึกษาถ้าหากท่านประธานดูตรงหน้าจอเนี่ยครับ มันจะมีกลุ่มคนนะครับที่ผมวงวง วงกลมไว้นะครับเนี่ยครับซึ่งเป็นผู้ที่ถูกดำเนินคดีและมีหมายจับอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของเราในประเทศเมียนมาณปัจจุบันนะครับท่านประธานเขาเป็นเจ้าของโรงเรียนแล้วนะครับ เขามาสร้างโรงเรียนอยู่ในประเทศของเรา ถามว่า อ้างสิทธิมนุษยชนร่วมกับมูลนิธิหนึ่งนะครับในการที่เข้ามาดำเนินการในหลายๆจังหวัดในประเทศไทยของเรานะครับโดยไม่สนใจกฎหมายของประเทศไทยเราเลยครับว่าการควบคุมตามพรบการศึกษาต่างๆไม่มีการสนใจการนำเข้าการประกอบอาชีพไม่สนใจเลยครับอ้างสิทธิมนุษยชนอย่างเดียวนะครับแล้วก็มีกระบวนการในการซื้อขายบัตรประชาชนให้กับกลุ่มคนพวกนี้เช่นเดียวกันนะครับในรูปถ่ายทางซ้ายมือที่มีรถคันสีขาวนี่คือเมื่อวานนี้เองครับได้ผมได้ร่วมกับทีมงานไปแอบถ่ายเอารูปภาพเข้ามานะครับว่าเนี่ยครับเขาจัดกิจกรรมในโรงเรียนอยู่ตลอดเวลานะครับและบุคคลนี้เองนะครับก็จะเป็นบุคคลเดียวที่ผมวงในวงตรงกลางที่ถืออาวุธสงครามไว้ด้วยนะครับเช่นเดียวกัน ทำไมผมถึงมาเล่าเรื่องพวกนี้นะครับเพราะว่าปัญหาพวกนี้เองครับก็คือมันสร้างปัญหาให้กับในสังคมโดยที่ปิดตาของผู้มีอำนาจภายในประเทศแล้วมันสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศไทยเราอย่างมากมายนะครับแล้วก็มีการกระทั่งขัดผลประโยชน์กันเองโดยที่การลงทุนพอเกิดผลกำไรดอกผลเกิดขึ้นมาในการเรียกเก็บค่าเรียนค่าค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมาพอผลกำไรของของสถานศึกษานั้นๆเกิดขึ้นมาได้เป็นกำไรที่ดีครับปรากฏว่ามีการขู่ฆ่ากัน ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ครับขอคลิปวิดีโอนะครับพร้อมคลิปเสียงนะครับจะต้องฝากท่านประธานลองดูคลิปนี้เลย หลักฐานชัดเจนนะครับเมื่อวานนี้เองนะครับเราได้ ข้อมูลมานะครับว่ามีการขู่คุณครูภายในโรงเรียนนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาว่า
เข้าบัญชีไอ้รุ้ง
ผมเชื่อว่าเป็นใคร
ครับ แล้วทีนี้เขาก็เอาพวกมาเอาลูกน้องมาแล้วบอกให้หนูเนี่ย
เข้าบัญชีไอ้สายรุ้งชื่อ
เลิกเปิดโรงเรียนไม่งั้นเขาจะฆ่าให้ตายเหรอ
ใช่
เขาว่ายังไงเขา
บัญชี
ใช่
พูดว่าไง
สายรุ้งนะบัญชีสายรุ้ง
ค่ะเขาบอกว่าเย็นในลูกน้องลูกน้องบอกว่าเย็นเย็นเย็นค่าไฟแบบนี้
ครับครับ
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าไม่อยากอยู่ไม่ไม่อยากให้อยู่เพราะว่าหาที่ใหม่ไปเลย
แล้ว อืมแล้วโรงเรียนโรงเรียนเขาอยู่ตรงไหนโรงเรียนเขาอยู่ตรงไหน
เขาพูดแบบนี้ โรงเรียนใกล้ๆเทศบาลองค์งานจะหนูส่ง location ให้ค่ะ
อ่ะหนูส่ง location มาให้พี่
เนี่ยครับเป็นตัวอย่างหนึ่งครับกลับมาที่สไลด์เลยนะครับก็ต้องบอกครับกระบวนการของเราในวุฒิสภาเรามีกรรมาธิการการศึกษาการอุดมศึกษาวิจัยนวัตกรรมนะครับที่ของวุฒิสภาของเราเองส่วนหนึ่งครับเราก็ใช้กระบวนการในวุฒิสภาเนี่ยในการดำเนินการตรวจสอบค้นค้นหาข้อมูลในส่วนของ เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับแต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงศึกษาธิการเองนะครับเราได้ ทำหนังสือนะครับหรือเรียกเข้ามาให้ชี้แจงภายในวุฒิสภาเอง ต้องกราบเรียนท่านประธานเลยครับกระทรวงศึกษาธิการเองไม่ได้สนใจอย่างจริงครับเราเชิญปลัดกระทรวงเข้ามาเลขาธิการเข้ามา เพื่อเอาข้อมูลที่แท้จริงว่าเหตุใดถึงมีการปล่อยปละละเลยที่เกิดขึ้นให้มันมีการดำเนินการที่เกิดขึ้นแบบนี้ปรากฏว่าส่งเจ้าหน้าที่ที่ไม่มีอำนาจตอบชี้ชัดข้อมูลที่เกิดขึ้น เรื่องพวกนี้เข้ามาเลย ถามว่าแล้วใครจะช่วยเหลือเราได้ถ้าเมื่อกระทรวงศึกษาที่เป็นองค์กรที่คอยดูแล กำหนดนโยบายทางด้านการศึกษาเองไม่ได้มีการ ดำเนินการอย่างจริงจังอย่างเข้มข้นนะครับ ก็คงจะต้องปล่อยให้มันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ หนังสือเนี่ยครับเป็นหนังสือที่ผมเองได้พยายามประสานนะครับให้ทางปลัดกระทรวงเองตอบข้อมูลมาเราเพิ่งจะได้ข้อมูลมาเนี่ยประมาณไม่เกินสองสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งๆที่รายละเอียดทำนะครับเราลงแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคม ณ ปัจจุบันวันที่ หนึ่ง เมษายนแล้ว รับรองครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ April Fool Day แน่นอนนะครับเพราะว่าวันนี้เองนะครับปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นที่ขีดเส้นใต้สีแดงๆเนี่ยครับเราถามไปว่าแล้วสถานศึกษาที่เข้าไปดูกันทั้งหมดเนี่ยครับว่ามีการดำเนินการอย่างผิดกฎหมายที่เกิดขึ้นเนี่ยอันนี้เป็นเอกสารที่ทางกระทรวงศึกษาตอบมาครับว่าบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกับการจัดการตั้งศูนย์การเรียนเข้ามาพูดคุยความเข้าใจตามพระราชบัญญัติที่กล่าวอ้างนะครับ แล้วก็คงจะต้องให้หาแนวทางแก้ไขปัญหาในการจัดตั้งโรงเรียนให้ถูกต้องตามกฎหมายหรือหาสถานที่เรียนให้เด็กต่อไป ประเด็นนี้ครับสิ่งที่ผมจะบอกเพราะว่า ในตามกฎหมายตาม การศึกษาเองก็ตามทั้งการศึกษาเอกชนหรือว่าศูนย์การเรียนตามมาตราสิบสองเองเรามีเราสามารถทำให้เขาเปิดได้อย่างถูกกฎหมายผมได้สอบถามไปกระทั่งศึกษาธิการจังหวัดเองนะครับท่านศึกษาธิการจังหวัดสมุทรสาครเองได้เข้าไปที่สถานศึกษา ผิดกฎหมายของต่างด้าวแห่งนี้กว่าเก้าครั้ง เป็นระยะปีเกือบสองปี แต่ สถานศึกษานี้ก็ไม่ได้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นก็ปล่อยปละละเลยครับมีการบอกเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะจนเราได้สอบถามไปที่ทางกระทรวงศึกษาธิการเองพอคำตอบออกมาแล้วมันก็เฉกเช่นเดียวกันครับ ต้นทางหน่วยงานเองไม่มีไม่มีการใช้อำนาจอย่างถูกต้องและกระบวนการที่ดีพอนะครับก็ ถ้าท่านเห็นตามหนังสือเองครับมันไม่มีการกำหนดระยะเวลาอะไรเลยครับปล่อยให้มีการดำเนินการผิดกฎหมายไปได้เรื่อยๆครับจนกว่าจะหาสถานที่เรียนใหม่ให้กับเด็กแต่ต้องบอกท่านประธานครับ รูปแบบของการศึกษาไทยเองประเทศไทยเราเองเรามีความสามารถในการจัดการศึกษาได้อย่างเพียงพอนะครับผมได้สอบถามไปกระทั่งสพมสพปศึกษาธิการจังหวัดและทุกๆหน่วยงานที่เป็นองค์กรการศึกษาครับเขาสามารถรับเด็กพวกนี้ได้แต่กลุ่มคนพวกนี้เองไม่ยอมปล่อยเด็กพวกนี้ให้กับ มาอยู่ในระบบอย่างถูกกฎหมายเพราะเขาต้องการจัดการศึกษาโดยการ เรียนในภาษาพม่าของเขาอย่างเดียวเลยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ ที่เราไปเจอมาเขาอ้างว่าเป็นมูลนิธิ จัดการศึกษา มูลนิธิเองเนี่ยครับเป็นหน่วยงานหนึ่งที่เป็นองค์กรหนึ่งครับนี่ไม่ไม่ได้แสวงหากำไรแต่ท่านลองดูใบเสร็จตัวนี้ครับ เก็บเงินค่าเรียนของเด็ก ห้าพัน พันกว่าบาท สองพัน สี่พัน บ้างนะครับท่านท่านประธานคือหลักฐานพวกนี้เองนะครับก็ต้องบอกท่านประธานครับว่าเราก็ประสาน ทางทีมงานนะครับในการที่เก็บข้อมูลต่างๆมา ถ้าเกิดว่าท่านลองดูครับชื่อเองเนี่ยไม่ใช่ชื่อคนไทยเลยครับเป็นชื่อของชาวเมียนมาแล้วใครได้ประโยชน์ครับคนพม่าด้วยกันได้ประโยชน์คนไทยเองไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้เลยนะครับเพราะว่าการแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราเองก็ไม่มีการกำกับดูแลอะไรเลยนะครับอย่างเช่นใบเสร็จนี่ครับ เก้าพัน กว่าบาท เจ็ดพัน บาทเป็นภาษาพม่าหมดเลยครับที่ที่ทาง หน่วยงานนะครับ ช่วยประสานเอาข้อมูลมา เนี่ยครับก็ได้เป็นภาพตัวอย่างหนึ่งครับที่ทาง อนุกรรมาธิการ การศึกษาเอกชนได้เข้าไปในส่วนของทาง โรงเรียนที่เกี่ยวข้องนั้นเองนะครับก็ได้ไปดูข้อมูลวิธีการจัดการเองนะครับว่าเขามีการจัดศึกษาอย่างไรบ้างถ้าเกิดว่าทางท่านประธานเห็นตัวบอร์ดเองก็ตามนะครับเขาสอนแต่ภาษาเมียนมาของเขาเองทั้งหมดเลยครับแต่นี่ในประเทศไทยนะครับท่านประธาน ภาพนี้ภาพคือที่ที่ผมเข้าไปถ่ายรูปเองไม่ใช่คนนอกถ่ายไม่ได้เอาภาพจากอินเทอร์เน็ตมานะครับแล้วก็ผมพูดได้เต็มปากนี่คือที่ประเทศไทยถ้าเกิดว่าท่านประธานดูครับว่ามันสมควรหรือเปล่าในการดำเนินการแบบนี้คงจะต้องฝากให้เจ้าหน้าที่นะครับว่า มีการกำกับดูแลตามกฎหมายอย่างจริงจังนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหน่วยงาน โรงเรียนพวกนี้เองเนี่ยครับมีการปล่อยปละละเลยไม่ดำเนินการให้ถูกกฎหมายนะครับแล้วก็มีการใช้อิทธิพลภายในตัวมีการประสานกับเจ้าหน้าที่อาจจะมี ไม่รู้ว่ามีเกี่ยวเรื่อง สินบนอะไรต่างๆกันหรือเปล่า เพราะว่ายังจับไม่ได้นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ครับทำให้คนไทยหลายๆคนคงสงสัยครับว่าทำไมหน่วยงานไม่กำกับดูแลเลยครับแล้วมาแสวงหาประโยชน์ในประเทศไทยของเรา หากเราไปเปิดโรงเรียนในต่างประเทศเองก็ตามนะครับเราก็ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของเขานะครับจะจะจัดการศึกษาเองในภาษา ของตัวเอง ต้องบอกครับท่านประธานแนวทางการแก้ไขเลยครับเขาสามารถเปิดโรงเรียนนานาชาติหลักสูตรเมียนมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือแนวทางที่สองครับถ้าไม่มีศักยภาพเพียงพอท่านสามารถเปิดศูนย์การเรียนได้ครับตามมาตราสิบสองเองก็ตามก็สามารถทำได้หรือสุดท้ายเองไม่มีความสามารถเพียงพอในการเปิดจะเปิดแค่หลักสูตรระยะสั้นท่านก็สามารถเปิดหลักสูตรโรงเรียนเอกชนนอกระบบได้ประเทศไทยเราอะลุ่มอล่วยให้ทุกช่องทางครับแต่เจตนาชัดเจนเลยครับว่าไม่ต้องการทำ แต่ต้องชื่นชมบางจังหวัดนะครับศึกษาธิการหลายๆจังหวัดครับเช่นยกตัวอย่างสุราษฎร์ธานีเองก็ตามนะครับปิดเลยครับแล้วล่าสุดของภูเก็ตเองก็ตามนะครับศึกษาธิการจังหวัดเห็นว่าเป็นโรงเรียนผิดกฎหมายต่างด้าวผิดกฎหมายปิดเลยนะครับแต่กลับกลายเป็นของสมุทรสาครเองไม่ปิดครับไม่ได้ดำเนินการอะไรทั้งสิ้นปล่อยปละละเลยแล้วก็ปล่อยได้ทราบมาปัจจุบันบอกว่าเดี๋ยวรอวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับว่าให้เขากระจายเด็กนักเรียนออกไปเท่ากับว่าท่านรู้ท่านเห็นมีการดำเนินการความผิดเกิดขึ้น ซึ่งหน้าแต่ท่านไม่ดำเนินการอะไรกันเลยหรือเปล่าอันนี้ก็อีกข่าวหนึ่งครับว่าในจังหวัดสมุทรสาครเช่นเดียวกันครับอันนี้ เจ้าของเองครูผู้สอนเองเรามีกฎหมายอยู่นะครับว่า กฎหมายของชาวต่างชาติที่เข้ามาสอนต้องขอใบอนุญาตแล้วเรามีครุสภาในการควบคุมในการจัดการเรียนการสอนอยู่แล้วครับว่าใครจะมาเป็นครูก็ต้องขึ้นทะเบียนตามกฎหมายอย่างถูกต้องปัญหาอะไรครับเพราะว่าเมื่อครูไม่มีจรรยาบรรณถ้าเราเห็นนะครับภาพข่าวต่างๆมากมายเลยครับครูล่วงละเมิดทางเพศเด็กก็ตามอะไรก็ตามอันนี้เหมือนกันครับต่างด้าวมันก็เคยมีเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นนะครับ ส่วนข้อในการแนวทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับนี่ผมเอามาเฉพาะบางตัวอย่างนะครับหลักๆเลยนะครับในพระราชบัญญัติโรงเรียนเอกชนปีห้าสิบแก้ไขเพิ่มเติมห้าสิบสี่หมวดห้าบทกำหนดโทษนะครับท่านประธาน มาตราหนึ่งสามศูนย์ผู้ใดจัดตั้งโรงเรียนในระบบโดยไม่รับอนุญาต ตามมาตราสิบแปดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเนี่ยครับกระทรวงศึกษาธิการเองสามารถบังคับกฎหมายตัวนี้นะครับในการการกำกับดูแลก็ตาม เพื่อจะได้ให้ให้ หน่วยงานหรือโรงเรียนหรือสถานที่นั้นๆเองดำเนินการอย่างถูกต้องครับหรือไม่ก็จะเป็นพระราชกำหนดการบริหารจัดการ การทำงานของชาวต่างด้าวอันนี้เกี่ยวข้องกับคนที่เข้ามาใช้แรงงานโดยตรงนะครับหรือว่าเป็นทางต่างชาติที่เข้ามา ทำงานตามมาตราแปดนะครับคนต่างด้าวที่ทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานหรือทำนอกเหนือจากสิทธิ์นะครับก็ถ้าฝ่าฝืนมีโทษ ปรับ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทหรือส่งกลับประเทศต้นทางแล้วก็ห้ามเข้าประเทศเป็นระยะเวลาสองปีหน่วยงานดำเนินการทำไหมครับจัดหางานไม่ทำนะครับมาตราเก้านายจ้างสถานประกอบการที่รับต่างด้าวที่ไม่ได้ไม่ได้รับอนุญาตเข้ามาทำงานนะครับก็จะมีความผิดต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคนหากดำเนินการหากกระทำความผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับ ห้าหมื่น ถึง สองแสน บาทต่อ ต่างด้าวที่จ้างหนึ่งคนหรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็ ห้ามจ้างคนต่างด้าวทำงานเวลาสามปีนะครับ ตามกฎหมายนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะจัดหางานเองดำเนินการไหมครับไม่ครับเรามีกฎหมายควบคุมหลากหลายมากมายนะครับแต่หน่วยงานเราไม่บังคับใช้กฎหมายอย่างแท้จริงนะครับหรือไม่จะเป็นพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองครับของ หน่วยงานก็คือตมนะครับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเองก็ตามท่านสามารถใช้ตามมาตราสามสิบเจ็ดวงเล็บหนึ่งนะครับหรือวงเล็บเจ็ดสิบห้านะครับก็คือคนต่างด้าวซึ่งได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวประกอบอาชีพหรือรับจ้างทำงานโดยที่ไม่รับอนุญาตนะครับก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือถ้าจำทั้งปรับนะครับ อันนี้เองนะครับก็คงจะต้องฝากท่านประธานครับว่าแนวทางการแก้ไขหรือแก้ไขปัญหาจริงๆเรามีกฎหมายกำกับมากมายแต่ต้องบอกท่านประธานครับ โรงเรียนต่างด้าวผิดกฎหมายต่างๆนานาหน่วยงานไทยเราไม่กล้าไปทำอะไรเขาเลยครับแต่โรงเรียนที่เป็นของคนไทยเราเองครับ จับหมดเลยครับทุกอย่างที่ผมพูดมาทั้งหมดครับทั้งกฎหมายโรงเรียนเอกชนมีหน่วยงานรีบบังคับใช้กฎหมาย หรือจัดหางานเองพระราชกำหนดการบริหารจัดงานของคนต่างด้าวเข้าทำงานรีบดำเนินการเลยครับ หรือจะเป็นของตมเองก็ตามทำไมกลับกลายเป็นคนไทยที่เราทำกันเองเนี่ยท่านมากีดขวางการพัฒนาความเจริญด้วยกันแต่กลายเป็นต่างด้าวที่เข้ามาคุณอ้างบอกว่า เข้ามาไม่ได้หลบหนีเข้าเมืองแต่ขอลี้ภัยสงครามมาท่านประธานครับลี้ภัยมาเป็นสิบปีนะครับ สงครามไม่จบไม่สิ้นคุณมาทำงานอยู่เป็นหลักเป็นแหล่งอยู่ตรงนี้และหลายๆคนนะครับโรงเรียนที่ผมกล่าวอ้างทั้งหมดเนี่ยครับท่านประธาน เรียนในภาษาพม่าทำไมเราไม่มีมาตรการในในในการดำเนินการครับว่าให้เขามีการเรียนในภาษาไทยคุณจะเรียนปีกี่ปีก็ตามเราที่ผมบอกแล้วครับว่าเราไม่ได้จำกัดสิทธิ์ในการจัดการศึกษาของเขาแต่เราต้องให้เขาเรียนภาษาไทยอย่างหนึ่งครับท่านท่านประธาน ถ้าหากเขาเรียนภาษาไทยของเราเนี่ย เราจะทำให้ประชากร ปัจจุบันเนี่ยที่ใช้ภาษาไทยของเรามีมาเจ็ดสิบล้านคน ถ้าเราบังคับให้จัดการศึกษาโดยใช้ภาษาไทยอย่างจริงจังนะครับ เราจะมีคนที่พูดภาษาไทยกับเราได้เนี่ยเป็นร้อยล้านคนดีไหมครับท่านประธาน ในคนที่เป็นชาวประเทศรอบบ้านเพื่อนบ้านของเราครับเราส่งเสริมในการแก้ปัญหาครับหนึ่งครับก็คือใช้เขาจะได้วัฒนธรรมของไทยเราเข้าไปเขาจะเรียนรู้ทางด้านสังคมของเราที่เกิดขึ้นนะครับว่าเรามีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคอยดูแลปวงชนชาวไทยเป็นยังไงบ้างนะครับเขาก็จะเทิดทูนสถาบันแบบเดียวกับที่ที่เราเทิดทูนสถาบันของเราเช่นเดียวกันครับเขาก็ได้ภาษาไทยในการที่เราติดต่อสื่อสารกันง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วอย่างหนึ่งคือเมื่อเขามาอยู่แล้วเราคงจะต้องบังคับแล้วก็อันสุดท้ายครับเราก็จะได้แรงงานแบบคุณคุณภาพนะครับเราคงจะต้องบอกรักแบบนี้ไปเลยครับสามอย่างที่สำคัญนะครับเพราะว่าแรงงานที่ได้คุณภาพบวกกับภาษาที่ดีเขาจะได้สื่อสารกับเราได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับก็คงจะต้องให้หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายทั้งหมดเนี่ยครับอย่างเข้มข้นเข้มงวดกันต่อไปนะครับก็ต้องฝากไว้ครับปีสองห้าหกแปดเป็นปีแห่งการปราบปรามแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายนะครับขอบคุณมากครับ